เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นโรงเรียนไรมงและก็อินาคุนิปะทะกับผู้เล่นสุดแกร่งข้ามมิติหรือผู้เล่นที่สามารถใช้ Mix-Max ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็เจอกับ Shadow of Orion ไปแล้วมาเจอกับอินาคุนิไรมงกันบ้างนะมาดูกันว่าอินาคุนิไรมงเนี่ยจะมีท่าไม่ตายอะไรโผล่มาบ้างนะก็ตามเดิมนะอินาคุนิไรมงก็ไม่มีสำรองนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวไปลุยกันเลยไม่พูดมากนะ มาครับผมท่านผู้ชม Kick Off Fire Lemon Rising จะจัดการชิซุเกะได้หรือเปล่าคลิปนี้มาลุ้นกัน ไม่ตายรับสุดยอด เอา เจอทีมสุดยอดข้ามมิติ มาเต็มพอดี เผด็จศึก Fire Lemonade Rising ถ้าไม่ตายรับสุดยอดของ Inazuma เจแปน โอ้โหไม่เข้าว่ะงานหยาบแล้ว โดบุรุอย่าให้มันยิง แพ้ด้วย ใช้ต่อเนื่อง แพ้อีกแล้ว <laughs> ใช้ต่อเนื่องก็แพ้ต่อเนื่องเว้ย โอเค เอ้ยตัวนี้เป็นโกได้ด้วยเหรอวะ ดาบใครมาเนี่ย จัดไป3คน ไม่เข้าอีกแล้ว3คนยังไม่เข้าเลยต้องรอพลังมันหมดจริงๆนะเนี่ยถึงจะเจาะได้เนี่ย เอ้ยไม่มีตัวยิงเลยเหรอกูเปิดอันติเพื่ออะไรเนี่ย ชิบหาย อันนี้มี ไม่มีใครประสานด้วยเหรอ ชิบหายแล้ว กระโดดลอยฟ้าท่ากากด้วยเอาไม่ใช่นี่หว่า นึกว่ากระโดดลอยฟ้า เดี๋ยวมันเป็นชิซุเกะไง <laughs> มัน มอดมันมาทับชิซุเกะนะตัวเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่ายังรับได้เหรอวะน้า โอ้โห เชี่ยละ ติดอาวุธ เปิดอันติยิงกูอีก ไม่น่าจะเอาอยู่นะท่านี้ดูทรงแล้ว เรียบร้อย โดนเปิดก่อนเลย โอ้โห นาคุนี้ไรมง แย่แล้วซะแล้วสิ หายแล้ว แพ้อีกแล้วหรอ ไม่ชนะสักตัวเลยเหรอวะหน้า อะไรวะ มา ไฟเยอร์เลมอนเนดไรซิ่งอีกทีนึง ขึ้นไป อาซึโตะ โอ้โห เสือกวิ่งลงหลังอีก ว่าจะยิงต่อด้วยซะหน่อย อ้าว แต่วิ่งกลับมาเฉย <laughs> ได้เฉย ตอสวิน นี่ใช้ท่าไม้ตายของเพนมะไปเลย อุ้ย 3 ต่อ อัคคีสลาตัน ไม่เข้า โอ้โห ขนาดยิง3ต่อนะน่ะ มา ลองตัวนี้ดิ แบ็กซ้ายกับแบ็กขวา วิ่งมา วิ่งมา อ้าว ประสานใครเนี่ย โอ้ย นึกว่าประสานกับไอ้แบ็กซ้ายตัวนั้น อ๋อ ท่านี้ บอลหมุนอยู่คอโคโซมารุ เตะคอไปเลย เข้าแน่ ท่านี้ มึงยังติดอาวุธได้อีกเหรอ ไอ้เหี้ย อะไรวะน่า โกงเกินไปแล้วท่านผู้ชม มาชาร์จรอเลย ประสานกับตัวนี้ วิ่งขึ้นมา มึงวิ่งลงไปเพื่ออะไรนะ ฮัลโหล โอ้โห กูถามจริง กูสาวิ่งมาหา แพ้อีกแล้ว ดวลไม่ชนะสักตัวเว้ยทีมเนี้ย งานหยาบของจริง โกเลม จัดการ ดีนะสลุงนี้มันไม่มีท่าป้องกันอะ ไม่มีท่าเลี้ยงบอลอะ มาอีกทีหนึ่งความพยายามของเรา โอ้ บอลมา คลื่นสูญญากาศ มาพยายามอีกทีหนึ่ง อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ เอ้ยแต่ชนะซานะเฉยตัวนี้ เป็นไปได้ไง มาเอาตัวนี้เจาะพลังของชิซุเกะออกไปก่อน ก่อนจบครึ่งแรก โอ้โห โอจินมีท่าเลี้ยงบอลด้วยเหรอวะ ชนะด้วย ไง โอ้ใช้ท่าของเทนมะ ใช้ท่าของเทนมะ ดวลกับเทนมะ เป็นไง ยังเอา มา อาซึโตะ ยิง เดี๋ยวเวลาหมด Shining Bird มาเร่งเอาช่วงท้ายครึ่งแรกนี่แหละ ตีพลังมันออกไปก่อน อุ้ย Shining Bird เข้าเฉย <laughs> อุ้ย หมดเวลา พลังโกจินหมดพอดี เดี๋ยวไปเพิ่มเอา เดี๋ยวครึ่งหลังขอใช้ตัวโกงลงมาหน่อยแล้วกันนะ เป็นโคโซมารุร่างแบดดับนะครับ แล้วก็โนริกะผมสั้นมาแทน เอาโคโซมารุอีกตัวหนึ่งลงมาแทนตัวนี้ละกัน มาเกมมันจะได้เข้มข้นขึ้นหน่อย เราเสียเปรียบเกินไป <laughs> มา ภาคประสานอีกครั้งหนึ่ง อาซึโตะ โคโซมารุ มีไหมเนี่ย อย่าบอกนะ มันต้องประสานกับโคโซมารุตอนอ้วนอะ ชิบหาย <laughs> แพ้อีก โอ้โห เปรียบโคโซมารุตอนอ้วนออก ไม่มีใครประสานเลย มา ตัวนี้มิกซิแม็กได้ แบทดับ2คน กดลิมิตพลัง ไม่มีร่างอวตารวะ นึกว่าจะมี โอเวอร์ไซโครน มาดวลกัน ผมว่าเราน่าจะชนะนะ เพราะว่าท่าของเราเป็นท่าของมิกซิแม็ก โขงเบ้ง เรียบร้อย เวลหนึ่งเลยเหรอ เจอนี่หน่อยเป็นไง มาจินเดอะแฮนด์
今です。真空魔。
มาคิรินะฮิอุระ เอ้า เหมือนจะมีคนวิ่งเข้ามา แต่ปล่อยไวเกิน <laughs> เหมือนจะมีคนวิ่งมาประสานเมื่อกี้ ติดอาวุธอีกแล้วเหรอ อ้าว พลังหมด เจอแน่ โคโซมารุวิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้โห ติดอาวุธร่างอวตาร เอ้ยไม่ใช่ ร่างอวตารเฉยๆ ผู้บรรเลง มาเอสโตร อาร์โมนิก ไหวปะเนี่ย ไรจินเดอะแฮนด์ อุ้ย รับได้เฉย <laughs> ได้ไง มา อาสโตะ ไลนิ่งเบิร์ดยิงเข้า เราต้องซ้ำท่านี้ ถ้ายิงต่อด้วยไฟเออร์เลมอนเนตได้เนี่ย นี่ไง Rising ซะด้วย ไม่ใช่ไฟเออร์เลมอนเนตเฉยๆ เอ้า แต่ไม่มีท่าไม่ตาย เอามีหัตเทวะ ลืมไปซะ ชิซุเกะ
これが練習の成果だ。
มา โคโซมารุ ยิง เวล2 โอ้ เป็นพายุระเบิดเพลิง ซ้ำเข้าไป มันไม่มีท่าไม่ตายแล้ว เวลหนึ่งอีกแล้วเหรอ รอบนี้มันยิงใกล้เข้ามา เราจะประมาทไม่ได้ เวล2ไป อุ้ย ไอ้เชี่ยเวล2ยังเอาไม่อยู่ท่านผู้ชม มาโคโซมารุ เราเสียประตู เราต้องเอาคืนมา เร็วไปซะ ให้มันยิง อย่าให้มันยิง คลื่นสูญญากาศ มา ถ้าประสานกับแบ็คขวา ยิงมา จะเหนื่อยแล้ว ท่านี้ก็เป็นท่าใหม่ด้วยนะ ที่ไม่เคยมีในเกมมาก่อน น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นท่ามาจากอนิเมะเลย ท่านี้ที่เขาทำมา เรียบร้อย ไปไหนละจ๊ะ ซูรุงิ ไม่ยอมให้ยิงหรอก ท่าของนายน่ะมันแรงซะเหลือเกิน โอ้ โอเค อาซึโตะชนะเว้ย มา ไฟเยอร์เดมอนเนตไรซิ่ง จัดไป โชว์บ่อยซะเหลือเกินท่านี้ ชอบ <laughs> ถ้าไปตายรับสุดยอดของญี่ปุ่น นี่ยิงต่อด้วยโคโซมารุอีกครั้ง ลาดรีซอส หรือมังกรขย้ำ หัตเทวะงั้นเหรอ
ハン
ตามฟากมาถึงโกจิน ส่งกลับดีครับ มันเปิดอันติมาขนาดนี้ อ้าว วันเดอร์ทรัพ
ワンダートラップ。
โห ไม่มีใครป้องกันเลยอะ ติดอาวุธด้วย ตายอย่างเขียดแน่ โนริกะจะเอาอยู่หรือเปล่าในท่านี้แรงอยู่นะ ผมดาบดาวตกเนี่ย มาเป็นติดอาวุธซะด้วย ว่าแล้วไง เอาไม่อยู่หรอก
僕だっていつか太陽の元に出るんだ。
อ้าว เพิ่งเขี่ยบอล
行きますよ。行くぞ。
ติดอาวุธไม่เป็นไร โนริกะเซฟได้ท่านี้
奏者マエストロ。ハーモニクス。
อุ้ยพลังหมดว่ะโนริกะ เออไม่เป็นไร เวลาจะหมดแล้ว เลือก2ตัวนี้ดิ ท่าอะไร อ้าว พายุระเบิดเพลิงเหมือนกันเนี่ย เหมือนตัวมิกซี่แม็กเหมือนกัน เอามิกซี่แม็กมันก็มิกซี่แม็กเป็นแบทดับนี่หว่า ลืม <laughs> พลังมาเต็มช่วงท้าย
ご精神タイタニアンアームド。ベッドインパンチ。
ปิดเกม จัดไป ก่อนหมดเวลา ไต้ฝุ่นมหาภัย ไม่เข้าเว้ย โอเค จบเกมพอดีครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะยิงไม่ต่ำกว่า 20 ลูก อ่ะ 21 ลูก เป็นประตูเพียงแค่ 7 ประตูครับ ถือว่าเซฟไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมไรมงและเกาะอินาคุนิปะทะกับผู้เล่นที่สามารถ Mix Max ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้ว